Food the Fast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูวุ้นเส้นอบเบคอน วันนี้พลอยจะใช้ at home หม้อหุงข้าวดิจิตอลเครื่องนี้เขามีโปรแกรมทำอาหารให้เลือกถึง 8 แบบ จะหุงข้าวสวย หุงด่วนทำโจ๊กทำซุป นึ่งและตุ๋นทำได้ครบจบในเครื่องเดียว เริ่มจากผสมซอสในหม้อหุงข้าวค่ะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำมันงา พริกไทยดำ ใส่วุ้นเส้นลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ คนส่วนผสมให้ซอสเคลือบเส้นค่ะ จากนั้นใส่ขิงค่ะ ตามด้วยเบคอน และโรยด้วยขึ้นช่าย จากนั้นปิดฝาค่ะ แล้วก็ตั้งค่าไปที่โหมด clay pot เราจะอบวุ้นเส้นไว้ให้สุกนะคะ ตอนนี้นะคะวุ้นเส้นของเราก็สุกแล้ว ตัวหม้อของเขาเคลือบ non-stick ทำให้วุ้นเส้นไม่ติดก้นหม้อ พร้อมเสิร์ฟค่ะ และนี่คือวุ้นเส้นอบเบคอน เสิร์ฟร้อนๆเพียง1ขั้นตอนในหม้อหุงข้าวดิจิตอลแค่มี at home ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะ